เฮ้ย
ตายได้ได้ ลงเลยลงเลย
สวัสดี เรามาพบกับ Minecraft กันอีกแล้วใครยิงธนูมาวะ โอ้ย อย่ายิงดิ โด โอ้ ชอบยิงหัว มันแอบแฝงตัวอยู่ที่ใด
ขอทางหน่อย
โอ้ย อีบ้า ข้ามก่อน
เหมือนใคร
แอบเดียว
ร้อนร้อนแบบ
แอบ แอบนะครับ ไอ ไอเจ้านี่มันโหดร้ายมากเอ้ย ตาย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  เอ้ยโอเค รอด ค่อยชั่ว
อร่อยพ่อกินร่วมหนูกิน
มันอยู่ไหน เอ้ย เอ้ย เฮ้ยหนีมาดีกว่า
ไปหมดตายหมด
ขอกระโดดน้ำตายก่อน ย่อเอ้ย ไม่ตายเว้ย
ได้ทำเพื่อได้
เราก็ เล่นน้ำกันเลยดีกว่า โอ้ย
ปล่อยดิ ตายอ่ะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โมอมหอยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
ไปแล้ว ไปหาไอเดียวบ้าบอคอแตกนั่นก่อน
อยู่ไหน เจ้าต้องตาย
มันอยู่ไหน
อยู่ไหน
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ
เอ้ยทำ
ฮะ
ยิ้ม
บางอาจยิงธนูมา
เรื่องสับอะไรอ่ะ
ไม่โดนหรอกเฮ้ย
โดน
โอ้โห อะไรมันจะแม่โอ้ย อีกแล้
ยิงธนู
ว
ยิงธนู
อ้า ขอดีก่อนละเออเออโอ้โห
ถามเปาพี่จะฆ่าให้ตายเลยเนอะ
ค่อยหั่นมาเรื่อยๆ
ไม่ตอก พูดอะไร พูด แล้วเปาแล้วเปาสร้างบ้านนี่ได้ปะล่ะบ้านใหญ่สุดอะในแมปอะ
เอ้ย
แล้วเราจะไปเขียน
อย่าดิ เห็นไหมเนี่ย เสียหมด
แล้วพี่บุ๊คเห็นไหมล่ะ
ตอนนี้เรากำลัง แอบด่าไอเดียวอยู่นะครับ
พี่มุกใส่ของดิ
ไอ้บ้าไม่ได้เข้าแบบโกง
อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเนี่ย
ไม่บอกอยู่ที่ลึกลับ
ร้อน
โอ้ย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ยาเออโอเค
โอ้ยอยู่ตรงน้ำนี่เองหายไปปุ๊บเจอเลย
วายตายแล้วไม่โดนเลย อะไร ยิงธนูบ้าบออะไรของเนี่ย
ให้เนี่ยเพื่อนเขาละฮัทชอ
เอิมในขณะนี้ เราก็กำลังจะจบกันแค่นี้นะครับโอ้ยไม่รอดแล้ว
ยังยังยัง
ย่อไปก่อน
เข้าบ้านแม่บอกว่าให้เก็บเศษ
เราก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย